Negative Thinker ก็แปลว่าคนที่ชอบคิดในทางลบนั่นเอง มีคำภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งคือคำว่า you are what you think ก็ได้ คือคิดยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะมันมีความจริงอย่างนี้ คือคนเราเนี่ย สะสมทั้งบุญทั้งบาป มาข้ามภพข้ามชาตินับชาติไม่ถ้วน ทำความดีแล้ว ผลดีบางอย่างยังไม่แสดงผลซุกซ่อนอยู่ในใจ ทำบาปแล้วผลบาปบางอย่างยังไม่แสดงผลซุกซ่อนในใจรอจังหวะแสดงผลอยู่ เพราะฉะนั้น ในใจของเราเองจึงมี วิบากแห่งกรรมดีและกรรมชั่วในอดีตสะสมอยู่เยอะแยะเลย เป็นเหมือนพลังงานศักย์อยู่ข้างใน พอเราไปคิดเข้านะ มันเหมือนเป็นการเหนี่ยวนำให้พลังงานศักย์นั้นทำงาน ถ้าใครคิดทางบวกมีความต้องการอะไรมากๆคิดถึงมันบ่อยๆเนี่ยเอ๊ะเขาพบว่า มักจะทำให้ได้สิ่งนั้นมาจริงๆ ถ้ามีความต้องการมุ่งมั่นจริงๆถามว่าเพราะอะไรเพราะความต้องการจดจ่อนั้นเนี่ยไปเหนี่ยวนำให้ผลแห่งความดีบุญกุศลที่มีอยู่ดึงดูดให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันพอไปนึกเรื่องร้ายๆเข้าเนี่ยเป็นไงเอ่ย มันไปเหนี่ยวนำเอาสิ่งไม่ดี ให้แสดงผล วิบากกรรมในอดีตกรรมชั่วที่เคยทำไว้เนี่ยมันเลยให้ผลเลยบางคนบอกก็ดีเหมือนกันให้ผลจะได้ให้ผลเยอะๆไปไม่ดีไม่เหมือนความดีนะเพราะเมื่อความดีแสดงผลทำให้เราเองมีความพร้อมไง เราจึงมีโอกาสไปทำความดีต่ออีกเอาบุญต่อบุญ แต่ถ้าเกิดว่าวิบากกรรมทางด้านชั่วแสดงผลปั๊บเราก็จะย่ำแย่เจออะไรมา ผสมปนเปสารพัดอย่างมีโอกาสที่เราเองจะไปทำบาปเพิ่มขึ้นไปอีกหนักกว่าเก่า เพราะฉะนั้นให้วิบากกรรมฝ่ายดีแสดงผลก่อนดีที่สุดเลย แล้ววิบากกรรมฝ่ายบาปเนี่ย เราต้องไม่ไปคิดถึงมันอย่าไปดึงมันอย่าไปดึงดูดมันให้แสดงผลเราจะได้ทำความดีต่อไปเยอะๆๆๆจนกระทั่งไปเจือจางวิบากกรรมด้านลบเนี่ยให้มันอ่อนกำลังแล้วหมดฤทธิ์ไป ดีที่สุด เพราะฉะนั้น การคิดทางลบเนี่ยจึงอันตรายมาก ไม่เฉพาะต่อสุขภาพของเราเองในขณะนี้เท่านั้นแต่ยังมีผลต่อเนื่องจากการไปดึงดูดให้วิบากกรรม ด้านลบอกุศลกรรมที่เราเคยทำในอดีตให้มาส่งผลในปัจจุบันนี้ด้วย ในความลึกซึ้งมันมาอย่างนี้เลยนะ งั้นเราเองให้ฝึกเป็นนิสัยเถอะว่า เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันคิดได้สองแง่สามมุมทั้งนั้นแหละ ให้เรามองไปในทางบวกเสมอ ถ้าเราฝึกเราเองให้เป็นคนคิดบวกไม่คิดลบแล้วล่ะก็จะทำให้เราเองมีพลังใจพร้อมจะฟันฝ่าเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้น เราเองนะจะเจอสถานการณ์ร้ายแรงลำบากขนาดไหนก็ตาม ยิ้มสู้เสมอ แล้วมองไปทางบวกว่าเราต้องชนะได้ ได้สินาไหวสินา ฟ้าไม่ได้มืดทั้งคืนหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องสว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นดีขึ้นจนได้ ให้มั่นใจอย่างนั้น เห็นเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยขอให้เราเองมีความมั่นใจก่อน จะมองอะไรแล้วก็มองทางบวกไปก่อนแต่ไม่ใช่ว่ามองแบบประมาทนะ มองทางบวกต้องดีขึ้น แต่ไม่ประมาทดูทางได้ทางเสียทุกอย่างแต่มีความเชื่อมั่นในใจว่า สุดท้ายเราต้องผ่านมันไปได้อย่างดี ถ้ามั่นใจอย่างนี้แล้วเราก็พลังมันจะเกิดอย่างเต็มที่เลยแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมา โดยเรามีหลักโชคดีอย่างของเราชาวพุทธทุกคนคือ ให้ตั้งใจสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน นี่แหละจะทำให้ใจเราเองใสกระจ่างมีพลังใจแล้วสามารถมองทุกอย่างในทางบวกได้ เจริญพร